สวัสดีครับผม พบกับนำโชคอีกแล้วครับ วันนี้นำโชคพามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงครับ อันนี้เป็นบรรยากาศเพื่อนบ้านก่อน เป็นบ้านพักสไตล์โมเดิร์นนะเป็นบ้านสวนติดกับที่แปลงที่จะนำเสนอนี้นะบรรยากาศน่าอยู่ครับผม สำหรับท่านที่ต้องการ ที่ดินไว้สำหรับปลูกบ้าน ไม่ใหญ่มากแล้วก็อยู่ในบริเวณ ตัวเมืองนะ แปลงนี้อยู่ในเขตตัวเมืองอำเภอโพธาราม ครับผม เนื้อที่กำลังดีเลยครับ292 ตารางวา หรือประมาณ 3 งานสำหรับปลูกบ้าน อันนี้เป็นหน้าที่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูที่กันที่เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะ หมุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูหมุดนิดนึง หมุดมันจะล้มทั้งนิดนึงแล้วนะ แต่หมุดยังอยู่ครบครับ นี่นะหมุดอยู่นี่ ตรงตั้งแต่เสานี่มา อันนี้ทางเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ 30 เมตร ที่ยังไม่ได้ลาดยาง ออกไปตรงนี้ตรงถึงลาดยางเนี่ยแค่ 30 เมตรนึงครับ เดี๋ยวนำโชคจะมี คลิปวิดีโอให้ดูอีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวบอกทิศทางกันนิดนึงก่อนนี่ จากมุมเสาเนี่ยหน้าที่เนี่ย ยาวไปถึงศาลพระภูมินะมุมนู้นเลยนะมุมที่ก็คือหน้าที่เดี๋ยวเราเดินดูกันด้วยครับ ตรงนี้ยาว 32 เมตรนะครับ แล้วก็จากมุมนี้ไปถึงต้นตาลสุดรั้วนั่นเลยนะครับ สุดเรือตรงนั้น 38 เมตรเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนิดนึง อันนี้ครับผมที่พร้อมเข้าทำประโยชน์ครับผมถมไว้แล้วมีบ่อ เล็กๆน่ารักไว้หนึ่งบ่อด้วยน้ำไม่แห้งนะ แล้วก็จากมุมรั้ว ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนำโชคไปชี้ให้ตรงนี้ยาวไปถึงท้ายที่ ด้านนู้นเลยนะตืดๆไปถึงต้นตาลต้นนู้นนะครับผมก็ 38 เมตรเท่ากัน แล้วจากท้ายที่จากมุมต้นตาลต้นนั้น มาถึงต้นตาลต้นนี้มุมรั้วที่เห็นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะตรงนั้นเหลือ 30 เมตรครับผมพื้นที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เราเข้ามาดูในที่กัน นี่ทางนี้เดี๋ยวก็จะลาดยางแล้ว มีศาลพระภูมิด้วยนะมีมะนาวแต่มันได้รดน้ำมะนาวเหี่ยวแล้วครับเป็นของที่แปลงนี้ศาลพระภูมิเป็นของที่แปลงนี้นะครับ เราไปดูที่กันนิดนึง ที่ถมไว้แล้วครับน่า ถมไว้อย่างสวยเลยพร้อมปลูกบ้าน ฮะก็จะมีต้นไม้ตรงนี้ก็จะมีแก้วมังกรนะ มีมะนาว มีต้นเข็มตรงศาลพระภูมิเนี่ยนะ มะนาวใน2ต้นแต่ว่าเหี่ยวไปนิดนึงมันไม่ได้รดน้ำเลย ในที่ นี่ก็จะมีต้นขี้เหล็กต้นขี้เหล็กอยู่หนึ่งต้น นะ แล้วก็ต้นมะขามเปรี้ยว เนี่ยนี่คือในพื้นที่ ที่ถมแล้วนะมีเพื่อนบ้านนี่ครับ เพื่อนบ้านนะ ด้านตรงที่รถผมจอดนี่ก็เพื่อนบ้าน ตรงข้ามกันนี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน นี่ครับ เพื่อนบ้านนะ นี่เพื่อนบ้านครับผม โอเคเราเดินมาดูกันนิดนึง นี่ในเนื้อที่ ตรงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแค่มาทำหญ้าให้สะอาด พื้นที่เขาก็ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่เพื่อนบ้าน ทางด้านขวามือในที่นะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยเลยครับ ข้างหลังนี่ก็เป็นสวนผลไม้ เป็นร่องสวนเลยครับ ติดกับที่แปลงนี้นะ เป็นร่องสวนมีมะม่วงฮะกล้วยมะพร้าว ฝรั่ง ชมพู่ ผลไม้เต็มเลย ฮะแล้วก็มีผักสวนครัว อันนี้อยู่ในที่ มุมนี้คืออีกหนึ่งหมุดนะ ตรงต้นตาลนี่นะล้อมรั้วไว้แล้วนะ เนี่ยเข้ามานี่เลย อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ ติดกับต้นตาล ต้นตาลนี่อยู่นอกที่นะครับ รั้วนี่อยู่ในที่ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งเดี๋ยวนำโชคพาไปดู อันนี้บ่อปลาอันนี้เป็นบ่อ นี่ปลาเต็มเลย เป็นบ่อของแปลงนี้เลยครับ ขุดไว้กำลังน่ารักเลย ไม่ใหญ่นะประมาณสัก8 คูณ 12 เมตร ประมาณนั้นนะ น้ำไม่เคยแห้งครับปลาเต็มบ่อเลย สวยสวยสวย ครับ ตรงนี้เดิมเนี่ยเจ้าของเขาถมไว้เตรียมจะมาอยู่ แต่ก็ด้วยเหตุจำเป็นครับผม ก็ไม่ได้มาอยู่แล้วก็เลยฝากนำโชคให้ทำการตลาดให้ นำโชคก็เลย พามาเดินชมเนี่ยครับ เนื้อที่กำลังดีครับ ประมาณ3 งาน นะ ปลูกบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีโรงจอดรถมีที่เก็บของ มีที่ปลูกต้นไม้ ได้เยอะเหมือนกันครับ นะมีบ่อน้ำให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องขุด อันนี้แปลงข้างๆ แปลงข้างๆเพื่อนบ้านนี้ก็จะเป็น บ่อปลา ครับเนี่ย บ่อปลา อันนี้ที่อีกหนึ่งฝั่งนะ นี่ล้อมรั้วไม่หมดแล้วครับ อาจจะมี อย่างเงี้ย ต้องซ่อมบ้างเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาล้อมแล้วก็ไม่ได้อยู่ ที่เนี่ยถมแล้ว นี่อีกมุมหนึ่ง ท้ายที่แปลงนี้มีแต่ผลไม้เต็มไปหมดเลยครับ มีมะม่วง มีกล้วย มีชมพู่ เนี่ยฮะเนี่ยสวน มะม่วง อันนี้ต้นตาลตาลตะโนด มีลูกเต็มเลย สูงครับ ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ 292 ตารางวานะที่ตั้ง อยู่ที่ตำบลชำแระ ตำบลชำแระอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีขายที่มองหาที่สำหรับปลูกบ้านฮะบรรยากาศดีๆ อยู่ในละแวกของสวนผลไม้ แปลงนี้น่าสนใจเลยนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้มุมโดยรอบเลยครับ ตัวนี้ขายยกเลยนะครับ ขายยกแปลงตรงเนี้ยมันอยู่ที่350,000เองครับ ไม่แพงเลยนะ เพราะตรงนี้มันเขตเมืองอ่ะ จากตลาดโพธาราม มาถึงที่แปลงนี้ ก็แค่ 10 กิโลเองครับ แล้วก็ถนนหลักที่ใช้ก็คือถนนหลวงสาย 3090 เขางูเบิกไพร นะเข้าซอยมา 2 กิโล ซอยก็จะเป็น ถนนลาดยางซอยเข้ามา แล้วก็มีสวนผสมเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนำโชคจะให้ดูทางคลิปนะ เดี๋ยวนำโชคเดินพาเดินไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆนะ ไปดูท้ายที่กันมั่ง แต่ออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้จากตลาดโพธารามเนี่ยแค่ 10 กิโลนะ ถนนเพชรเกษมก็ 14 กิโลนะ จากกรุงเทพ สายใต้ใหม่นี่ก็ 84 กิโล นะ แล้วก็ไปที่ตัวเมือง เมือง ราชบุรีอำเภอเมืองนะ บิ๊กซี แมคโคร โลตัส ศูนย์ราชการนะ ตลาดศรีเมือง ศูนย์แฟชั่นอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยนะ ก็ 26 กิโลเองครับ แล้วก็อำเภอสวนผึ้งแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตนะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็ 74 กิโล นะ อยากจะไปเที่ยวทะเล ก็ แค่ 126 กิโลครับ หาดชะอำ นะตรงนั้นนะ แล้วก็อาหารทะเลแสนอร่อยก็ใกล้ๆเลยที่ดอนไหหลอดไม่ต้องไปถึงทะเลนะครับ แค่ 60 กิโลเองครับผม ตรงนี้แปลงเพื่อนบ้าน ก็จะมีบ่อน้ำชิวๆครับตรงนี้ ลมเย็นสบายเงียบสงบแล้วก็ใกล้ ใครที่ต้องการปลูกบ้านแถวๆตัวเมือง ตรงนี้มันสมบูรณ์แบบแล้วฮะ มันเป็นพื้นที่ เนี่ย พื้นที่ที่พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ อันนี้มาตกแต่งก็คือทำความสะอาด รั้ว แล้วก็ทำหญ้าให้เตียนก็สวยแล้วครับ อันนี้มุมที่ข้างหลังเดี๋ยวผมพาเดินดูเลยนะฮะ ตรงนี้ นำโชคเชียร์เลยครับ ดีกว่าซื้อทาวน์เฮาส์อีกครับ ทาวน์เฮาส์ นำโชคก็เคยอยู่ทาวน์เฮาส์ครับ รู้รสชาติเป็นยังไงครับ ขนาดเคาะกำแพงยังไม่ได้เลย นะแต่ตรงนี้ราคาปลูกบ้านด้วย ซื้อที่ด้วย ผมว่าน่าจะถูกกว่าทาวน์เฮาส์นะฮะ แล้วก็เรายังมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมสำหรับวัยทำงานนะฮะครอบครัวใหม่ วัยทำงานมีที่เล็กๆสักแปลงหนึ่งแล้วก็มีบ้านสักหลังหนึ่งมีกิจกรรมฮะความสุขนะควบคู่กับวัยทำงาน น่าเก็บสะสมครับ หรือจะเอาไว้อยู่อาศัยตอนนี้ ก็น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าที่ดินตอนนี้มีแต่มูลค่าเพิ่มนะในเขตราชบุรีเราเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูทิศทางกันด้วย 350,000ครับ 350,000ขายยกแปลงเลยฮะไม่แพง เดี๋ยวดูทิศทางกันนิดนึงครับ หน้าที่ ที่ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะทางนี้ทางทิศตะวันออกครับผม แล้วก็ตรงบ้านสไตล์โมเดิร์นบ้านสวนตรงเนี้ย เป็นทิศเหนือครับผมหลังที่ตรงต้นตาลตรงพระอาทิตย์ตกเนี่ยเป็นทิศตะวันตกครับ แล้วก็บ่อน้ำเพื่อนบ้านตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทิศใต้ ก็ค่อนข้างจะไม่ขวางนะครับ ไม่ขวางตะวัน ปลูกบ้านก็จะได้ร่มเงาด้วยกำลังดีเลย ฮะเนี่ยครบทุกอย่างแล้วครับถนนน้ำไฟ ฮะ น้ำแรงไม่ต้องกลัวเลยครับ ฮะ เนี่ยมาเที่ยวมาชมบอกนำโชคได้เลยเดี๋ยวนำโชค พาเที่ยวพาชมพาแนะนำครับไม่ต้องเกรงใจ นำโชค ยินดีพาเที่ยวพาชมอยู่แล้วครับ นี่เข้ามาในที่ กำลังดีครับถนนเนี่ยประมาณ30 เมตรเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะลาดยางแล้ว เพราะว่าข้างหน้าเข้ามาแค่ นิดเดียวเองเป็นลาดยางทั้งหมดแล้ว <coughs> โทษครับ นี่เพื่อนบ้าน น่าสนใจครับนี่ที่เขาถมไว้แล้วนะ ให้มาดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่มุมนี้ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราจะทำทางเข้าทางนี้ก็ได้ครับตรงต้นขี้เหล็กเนี่ยนะแล้วปลูกบ้านมุมไหนก็ได้ครับ ตรงท้ายต้น มะขามก็จะเป็นบ่อน้ำฮะ ทางนี้ทางต้นตาลนี่ก็จะเป็นที่โล่งติดกับเพื่อนบ้านก็เป็นสวนผลไม้ โอเคสวยครับแปลงนี้เชียร์นะเอาคลิปสั้นๆกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้นำโชคด้วยนะเพราะเผื่อมีที่ถูกใจราคาไม่แพงจะได้รู้ก่อนใครนะครับ นำโชคพยายามจะหาที่ หลายสไตล์นะ ถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่ตามพื้นที่ครับ พื้นที่ที่แพงก็เป็นพื้นที่ที่มีความต้องการสูงนะก็จะแพงเป็นธรรมดาแต่พื้นที่ ที่เป็นเพื่ออยู่อาศัยราคาก็จับต้องได้อย่างเช่นแปลงนี้ครับ ผมถือว่าไม่แพงเลย น่าสนใจมาก เนี่ยครับเราปิดกันตรงนี้เลยเครื่องบ้าน ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับผม